สวัสดีครับ FC นติมีดเดินป่าครับ ตอนนี้อยู่กับนติในช่องหลักนะครับ มีสินค้าใหม่ครับเพิ่งทำเสร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นมีดแคมป์ครับ มีดแคมป์ขนาดกลางมาโทนเล็กนิดหน่อยครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 ของ Böhler ครับ เหล็กตัวนี้ครับ N695 นติซื้อและนำเข้านะครับ มาจากบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดประเทศไทยนะครับ ก็คือบริษัทนี้ครับเขาจะนำเข้าแต่ของ Böhler เป็นหลักเลยนะครับ ของแท้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถ้ามีดตัวไหนที่ออกมาจากมือน้าตี๋ครับเหล็กตัวไหนคือเหล็กตัวนั้นครับไม่มีคำว่า ปลอมนะครับไม่มีคำว่าเทียบเกรดนะครับถ้าเทียบเกรดน้าตี๋ก็จะบอกว่าเทียบเกรดนะครับถ้าเทียบค่าก็จะบอกว่าเทียบค่าครับ ถ้าเป็นเหล็กจริงก็จะบอกว่าเหล็กจริงเลยนะครับ คือ เราต้องบอกความจริงให้กับลูกค้านะครับไม่งั้นมันเสียความรู้สึกกันนะครับเพราะว่าน้าตี๋เกลียดที่สุดเลยครับเกลียดคนที่โกหกนะครับคนที่หลอกลวงนะครับคือน้าตี๋เกลียดมากๆนะครับ มาดูสินค้ากันนะครับ ตัวนี้ครับยังราคาเดิมนะครับ ยังราคาเดิม มีดพกมีดแคมป์ เหล็ก N695 ราคา 2,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้ซองขายเหล็กสีดำด้วยครับ นี่ครับเป็นสีดำด้าน ราคานี้ถูกมากๆแล้วนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นนะครับ สวยงามมากมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ นี่ตัวนี้นะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่7นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.8 นิ้ว สันครับสันหนา5มิลนะครับเพราะว่าน้าตี๋ซื้อเหล็ก5มิลมาทำนะครับด้ามจับเป็นด้ามจับไม้มะค่า ความยาวของด้ามก็อยู่ที่ 4.9 นิ้วครับ 4.9 นิ้ว ความหนาของด้ามก็จะอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะครับ ประมาณ 2.4 เซนครับ 2.4 เซนโดยประมาณครับ 2.4 2.5 เซนความหนาก็คือตรงนี้นะครับ ความกว้าง ของด้ามนี่ครับนี่ ด้ามจับไม้มะค่าลายสวยมากนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟครับขัดขาวกึ่งเงาครับกึ่งเงาก็เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเห็นเงาไหมครับ เนี่ยเงาวับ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 นี่คือยังไม่เงาจริงนะครับถ้าเงาจริงจะต้องเป็นเงากระจกครับ สวยงามมาก มีอยู่ทั้งหมด5เล่มนะครับ1 2 3 4 5เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันทั้ง5เล่มนะครับมาดูครับเล่มที่1นะครับ เล่มที่1ดูกันช้าๆนะครับ เป็นสไตล์มีดแคมป์นะครับนี่ครับ เล่มที่ 1 ความยาว 7.1 นิ้วนะครับนี่โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะ 7.1 นิ้วนะ กว้าง 1.8 สันหนา 5 มิลเนี่ยมาดู ด้ามจับรูปทรงเหมือนกันทุกเล่มนะครับทุกเล่มจริงๆนะรูปทรงเหมือนกันทุกเล่มจริงๆเดี๋ยวจะให้ดูเฉพาะด้ามจับนะครับ นี่ครับด้ามจับเล่มที่ 1 เป็นไม้มะค่าครับ เป็นไม้บ้านเก่านะครับย้ำนะครับเป็นไม้บ้านเก่า ไม่ยืดไม่หดแน่นอนเพราะว่าไม้บ้านเก่าแต่ละหลังเนี่ยมันอายุ 40-50 ปีทั้งนั้นเลยครับ น่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำครับ นี่เล่มที่ 1นะครับ ต่อไปครับเล่มที่ 2ด้ามจับ เนี่ยท้ายด้ามมีที่ล็อกอุ้งมือด้วยเดี๋ยวดูครับนี่เห็นไหมครับ นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ เล่มที่ 3มีดก็รูปทรงเหมือนกันทุกเล่ม เหมือนกันเป๊ะครับ ซองไข่เด็กนี่ครับสีดำด้าน 2,500 บาทจะได้ซองไข่เด็กนี้เลยนะครับ ดูฝ่ามือของนตินะครับในเวลาจับนี่ ไม่ได้เล็กนะ และไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ตัวนี้เป็นกิฟล็อก เล่มที่ 4ผมว่าจริงๆเล่มไหนมันก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันจริงๆด้ามจับก็คล้ายกันหมดสีก็โทนเดียวกันทั้งหมด เล่มที่ 5มาเทสคมมีดให้ดูนะครับ คมหวานแบบนี้ทุกเล่มนะครับ การันตีได้เลยนะครับ นติการันตีให้เลยนะนี่แบบนี้ทุกเล่มครับ เพื่อนๆสนใจนะครับทักทายมาได้เลยนะครับสนใจทักทายมาได้เลยนะครับนี่ ราคา 2,500 บาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ